ทำไมควรเลือกเฟอร์นิเจอร์บิ้วอิน วันนี้ Kitchen Design มีคำตอบ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถสั่งตัดได้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดนะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าบานลิ้นชักต่างๆ รวมไปถึงสีด้วยนะคะ สามารถทำได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย เพราะว่าบ้านหลาย ๆ บ้านนะคะ ก็จะมี mood and tone ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะได้ชุดเฟอร์นิเจอร์สวย ๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดครัว ห้องรับแขก ห้องแต่งตัว รวมไปถึงห้องต่างๆ ภายในบ้าน ให้ตรงกับ mood and tone ของบ้าน การใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบ built-in เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นการตอบโจทย์นะคะ ให้บ้านที่เราต้องการเนี่ยสร้างกลิ่นอายในแบบที่เราอยากได้นะคะ ก็เลยเป็นการตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังจะตกแต่งบ้านนะคะ หรือว่าอยากจะบิวบ้านใหม่นะคะ จากบ้านหลังเก่าๆนั่นแหละค่ะสามารถนะคะเสกให้กลายเป็นบ้านใหม่ที่สวยงามได้ด้วยเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินและ Kitchen Design ของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะดูแลคุณไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องนอนนะคะ รวมไปถึงห้องนั่งเล่น และทุกๆส่วนนะคะที่เป็นงานบิวนะคะ เราดูแลคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอย standby ตอบตลอดแน่นอนค่ะ